ควายเผือกครับสวยครับตัวนี้สวย สวยไหม เหรอมองฝั่งโน้นน่ะควายวิ่งไล่ <laughs> เมื่อวานเกี่ยว แปลงนี้ผม7 ไร่เมื่อวานนี้เนาะพี่เขาเกี่ยวตรงนี้แหละลงแปลงแรกเลย บรรยากาศฟางครับผมฟางปีนี้มูลค่าก็ แพงฮะ 70-80 ฟาง แพงมาก ยังไงเหลือ2 ตัวผม มาดูรถเกี่ยวข้าวแล้วก็หมาตัว2 ตัวก็อยู่ตรงนี้แหละ นี่พี่เขาเนาะพี่เขา เกี่ยวเสร็จแล้วเขาจะจอดตรงนี้แหละรอเกี่ยวทั้งปีครับผมเกี่ยวเสร็จแล้วเขากลับสุพรรณครับผม แล้วก็น้องพลอยไม่ได้มาได้ดูหมาน้อยเลย <laughs> มาดูมาสัมภาษณ์มาจากไหนยังไงมาเกี่ยวข้าวสุรินทร์ประมาณนี้ครับผม รีวิวรถเกี่ยวข้าวเนาะ เมื่อเช้าก็มาไลฟ์สดคันนี้แหละพี่เขานี่แหละ สุพรรณนี่ ใช่ไหมพี่มาจากสุพรรณใช่ไหม อ๋อมากี่คันพี่3 คัน โอ้3 คัน ใส่รถ6 ล้อมาเนาะ10 ล้อ6 ล้อนี่
10 ล้อ
10 ล้อมา อยู่ประมาณกี่เดือนพี่มาเกี่ยวที่สุรินทร์กี่เดือน
อยู่ เกี่ยวจะหมดแล้วครับ
อ๋อจนหมดเลยใช่ไหม รถยี่ห้ออะไรพี่ รุ่นนี้ยี่ห้ออะไร
ดูก็ต้อง
ลูกผสมใช่ไหมผลิตเองต่อเอง คนสุพรรณเก่งต่อเอง <laughs> พักแล้ววันนี้ได้กี่แปลงพี่
ยังไม่ได้รวมครับ
ประมาณกี่ไร่
30-40ครับ
โอ้30-40นั้นเสร็จแล้วครึ่งวันเลยนะ โอ้ มาจากสุพรรณครับมาเกี่ยวสุรินทร์ ครึ่งวันได้40 ไร่โอ้สุดยอดเลย เมื่อเช้ามาดูคันนี้แหละเมื่อเช้าเนี่ย มาดูกับน้องพลอยคันนี้แหละมาจากสุพรรณเนาะพี่เขามาจากสุพรรณ จอดนอนแล้วครับผมจอดพักผ่อนแล้ว มา3 คันมาจากสุพรรณ มาเกี่ยวที่นี่ที่ไหนครับอำเภอขวาวสินรินจังหวัดสุรินทร์ผมมาดูรถเกี่ยวเนาะ พี่เขาพักแล้วข้าวมันก็เริ่มแล้วแหละครับผมก็เริ่มเกี่ยวกันแล้วแหละ ก็ยังน้อยข้าวเบาเนาะเกี่ยวข้าวเบาพี่เขามาเกี่ยวจนเสร็จแหละ ได้ชมฝีมือพี่เขาเรื่อยๆมาจากสุพรรณ มาจากอำเภอเมืองสุพรรณ มา3 คันเนาะมาเกี่ยวข้าวที่สุรินทร์ข้าวหอมมะลิ พักผ่อนแล้ว พักที่ไหนพี่ พักที่นี่ป่ะ
บ้านโชค
อ๋อบ้านโชค อ๋อ บ้านโชค มันบ้านโชค จอดไว้ที่นี่ใช่ไหม อ๋อ จอดไว้นี่ พรุ่งนี้ก็หางาน รองาน บรรยากาศ พี่ขับเก๋งอะเนี่ย อยู่สุพรรณอยู่อำเภออะไรพี่
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง ที่ว่าอยู่ปังปะม้า
อยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ใกล้ๆกันนะเนาะ ปังปะม้า ใกล้ๆกัน ปังปะม้าสุพรรณ บรรยากาศรถเกี่ยวพี่ผมรถเกี่ยว เมื่อเช้าแกขับคันนี้แหละ โอ้โห แวบก็ตากครับผมเกี่ยว ไม่ได้เอาไปขายเนาะเจ้านี้ เกี่ยวแล้ว มาน้อย มาน้อย